สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง คำอธิบายใต้คลิปนะครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคา พิเศษลดให้ 2 ต่อในต้นเดือนตุลาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม วันที่ 10 ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อ ก็คือวัน นี้วันที่ 5 แล้วครับเหลืออีก 5 วันเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิด อันนี้เป็น เข้าเรื่องของพื้นวาสนากำเนิดกันต่อนะครับ สิ่งที่จะได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตานะครับ สิ่งที่จะได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตาเนี่ยในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าจรและราศีนะครับ จรและราศีหมายถึงราศีที่ จรหมายถึงการสัญจรการเคลื่อนที่หมายถึงการเคลื่อนที่ไวนะครับ หมายถึงว่ามันเป็นภพเรือนนะครับ ไม่ใช่เป็นดวงดาวตามจริงนี่เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งที่ดูเท่านั้นของทางโหราศาสตร์ ไม่ได้หมายถึงว่าดูตรงนี้แล้วจะตอบได้ 100% แต่มันมักจะแม่นนะครับ บอกไว้ก่อนว่ามันมักจะแม่นแต่ก็ไม่ได้แปลว่าแม่นทุกคนหรือจะต้องแม่นทุกตรง เพราะว่ามันจะมีอยู่3ประเภทนะครับ สิ่งที่เร็ว สิ่งที่ช้าแต่มั่นคง แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็คือจรราศี สถิรราศีแล้วก็อุภยราศี เดี๋ยวค่อยดูไปทีละอย่างนะครับ เดี๋ยวเราเอาเรื่องของจรราศีก่อนนะครับ ที่เรามาดูกันว่าคนราศีกันลัคนากันเนี่ยนะครับ จุดกำเนิดตนุราศี กันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันตรงนี้นะครับ เรามาดูกันเนาะ อันดับแรกนะครับ เมื่อ ลงลัคลงราศีเกิดแบ่งภพเรือนได้แล้วนะครับ ก็จะมีภพเรือนทั้ง 12 ตามนี้เนาะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ จรและราศี จรและราศีมีราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล และราศีมังกรนะครับ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าการศึกษาขั้นสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เราอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่บางคนเคยได้ยินแล้ว ใครเคยเรียนเคยศึกษาจะรู้ แต่ใครที่ไม่เคยเรียนจะไม่รู้เลยว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับอ่ะมาดูกันอันดับแรกนะครับ ราศีแรกที่เราจะพูดถึงคือราศีการเงินครับ ก็คือราศีกรุมภะหมายถึงการเงินเนาะ ก็คือการได้มากันไม่ใช่เฉพาะเงินนะครับ ได้ทุกอย่าง สิ่งที่เราได้มาเป็นของครอบครองอ่ะ มันคือกระดุมพระหมดเลยนะครับ มันหมายถึงความเป็นเศรษฐี ถ้าแปลตามภาษาบาลีนะกระดุมพระไม่ได้เขียนว่ากระดุมพระแบบนี้หรอก แต่ตามจริงมันจะมีตัวแบบเขียนแปลกๆนะครับ เป็นภาษาบาลีนะครับ แปลว่าความเป็นเศรษฐีความรวยนะครับ ทีนี้การเงินของเราเนี่ยเป็นดาวศุกร์ถูกไหมครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่ได้เร็วคือการเงินคำว่าการเงินคืออะไรของคนราศีกันทำไมได้เร็ว อาจารย์ทุกวันนี้หาเงินก็ลำบากลำบากไม่เห็นมันจะได้ดีเลย ไม่เห็นมันจะได้เร็วเลยเงินเนี่ย กว่าจะได้นี่เหงื่อออกแทบตายเนี่ย คือ เหงื่อออกไม่ได้ตังเลยนะอาจารย์น่าจะว่าได้ง่ายได้ยังไงคืออย่างนี้ครับคนราศีกันเนี่ยมักจะล้มบนฟูกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะพูดถึงในจุดสุดท้ายนะครับก็คือจุดการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่จุดนี้เป็นจุดของความมั่น การได้เร็วการที่แบบมาอย่างรวดเร็วนะครับคือพื้นวาสนามันกำหนดมาแล้วว่าคุณเนี่ยมักจะได้เงินอย่างรวดเร็วหมายถึงคุณเกิดมาอยู่ในกองเงินกองทองครับคือไม่ได้หมายถึงต้องร่ำรวยนะแต่หมายถึงว่าคุณเกิดมามักจะมีทรัพย์มีตังค์อยู่กับพ่อแม่ที่มีเงินมีทรัพย์เข้าใจไหมครับเกิดมาเป็นช่วงที่มีพ่อแม่มีเงินมีทรัพย์กันนะครับเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่า ด้วยการที่ ต้องแบ่งเป็น2แบบนะ คือคำว่าได้เร็วเนี่ยหมายถึงเกิดมามีเงินมีทองพ่อแม่พร้อมที่จะ support เรื่องของการเงินอยู่แล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับในเรื่องของพ่อแม่ support ในตอนเด็กนะครับแต่ตอนโตขึ้นมาเนี่ยสิครับอีกเรื่องนึงเลยคือหมายถึงว่า ตอนแรกอะชีวิตวัยแรกของคนราศีกันย์ลัคนากันเนี่ยเกิดมามักจะมีคน เขาเรียกว่าพ่อแม่มีเงินมีทองคอยช่วยเหลือสนับสนุนเนาะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ส่วนใหญ่มากๆเลยคือให้ประมาณ 80% เนี่ยนะครับ 80-90% เนี่ยจะเป็นคนแบบนี้แต่มีแค่ 10-20% เท่านั้นแหละที่จะลำบากนะครับเพราะว่าดาวมันกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะนี่คือภพเรือนเท่านั้นจะต้องไปอ่านดาวแล้วก็อ่านองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับอ่านตำแหน่งมาตรฐานของดวงดาวอุดเกษตรประนิตนะนะครับมหาจักรราชาโชคนะก็ต้องดูอีกนะครับมันมีหลายขั้นตอนในการดูเนาะแต่อันนี้เป็นแค่หนึ่งในหลายๆขั้นตอนที่ดูแต่มันให้ผล 50-50 เลยนะครับคือให้ผล50แล้วอีก50เนี่ยเป็นอย่างอื่นประกอบกันอย่างอื่นทั้งหมดนะครับเพราะว่าตรงนี้คือพื้นวาสนาอย่างที่บอกไปว่ามันถูกกำหนดมาแล้วแต่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้อยู่บ้างไม่ใช่แปลว่ามันจะต้องตายตัวแบบนี้ 100% ไม่มีทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่ตายตัว 100% นะครับมีการเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่นเสมอสิ่งที่มั่นคงเราดูว่ามั่นคงในบนโลกใบนี้จริงๆมันไม่มั่นคงหรอกครับมันมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมเช่นสมมติว่าเหล็กเนี่ยแข็งแรงมากเลยเราไม่สามารถถ้าใช้มือเฉยๆไม่ใช้เครื่องมือเราใช้มือเฉยๆเนี่ยหักเหล็กยังไงก็ไม่หักอ่ะมันแข็งมากเลย แต่ ด้วยสนิมด้วยกาลเวลาด้วยน้ำด้วยลมด้วยแสงแดดทั้งหลายเนี่ยพอมันมาเจอกระทบกับเหล็กนะครับสักวันหนึ่งมันก็ต้องผุต้องกร่อนถูกไหมครับมันก็ต้องขึ้นสนิมมันก็ผุกร่อนออกมันคือการกัดกร่อนนะครับมันเป็นลักษณะของทางอันนี้ก็ต้องไปดูเรื่องของเคมีเรื่องของอะไรไปที่มันไปทำปฏิกิริยากับอากาศกับน้ำกับฝนอย่างเงี้ยครับ กับแสงแดดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผุกร่อนได้เห็นไหมครับน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนั่นแหละ หินเนี่ยเราใช้มือแกะไม่ได้แน่นอนนะครับทำยังไงก็ให้มันแบบเล็กลงไม่ได้แน่นอนหินเนี่ยมันแข็งมากแต่น้ำเสาะทุกวันมันก็ยังกร่อนได้เห็นไหมครับดังนั้นทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ ทีนี้การเงินเนี่ยพอหลังจากการทำงานของคุณแล้วคุณจะไม่ได้ง่ายแล้วนะทีเนี้ยคนราศีกันเนี่ย ตอนแรกได้ง่ายแล้วก็มี ทรัพย์สินเงินทองที่พ่อแม่คอยช่วยเหลือจุนเจือตลอดเนี่ยตลอดได้ตลอดแต่ ตอนเราทำเองเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่เรามีกับพ่อแม่ที่เขาให้เราอะเข้าใจป่ะครับเราขอแบมือพ่อแม่พ่อแม่ก็ให้ ก็ได้ก็มี แต่พอเราทำเรื่องยากแล้วทีนี้ยากไม่ง่ายละคือคนราศีกันไม่ได้จะหาเงินง่ายขนาดนั้นนะครับจากตัวเองนะจากตัวเองนะแต่พื้นวาสนามันบอกว่ามันได้มาจาก คือหมายถึงว่ามันได้มาจากครอบครัวนะครับในช่วงแรกนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามขยันพยายาม คือคนราศีกันมีอะไรหลายจุดที่มันจะมาตัดตรงนี้ได้เดี๋ยวมันจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับว่าทำไมคนราศีกันถึงหายากจังด้วยตัวเองแต่ทำไมมันมีมาแต่เกิดมันมี2แบบนะครับไอ้เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนทีนี้จุดที่2นะครับก็คือราศีมังกรภพเรือนปุตตะนะครับปุตตะหมายถึงอะไรหมายถึงบุตรบริวารการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหมายถึงความพึงพอใจหมายถึงความสมหวังหมายถึงการดื่มกินเฉลิมฉลองการสนุกสนานบันเทิงเริงใจ การ คาดหวังแล้วมันสมหวังอะไรประมาณนี้นะครับนั้นเนี่ยปุตตะเนี่ยมันครอบคลุมเรื่องของภาวะอารมณ์และก็สิ่งใหม่ๆสิ่งที่กำเนิดใหม่ๆ อย่างเช่นคนราศีกันเนี่ยมักจะมีบุตรง่ายแต่ไม่ใช่แปลว่ามีบุตรง่ายทุกคนนะครับเพราะต้องไปดูดวงดาวเพราะบางทีดาวมาทำลายภพเรือนปุตตะทำให้มันมียากหรือภพเรือนปุตตะเนี่ยไปสถิตในเรือนอริมรณวินาศก็จะหมายถึงยากขึ้นนะครับหรือไม่ก็ดาวเสื่อมเป็นประเป็นนิดอย่างเงี้ยก็จะทำให้ยากขึ้นหรือไม่ก็ไปกุมดาวคู่ศัตรูอย่างเงี้ยครับทุกอย่างมีองค์ประกอบแต่สิ่งเนี้ยที่มันมาเนี่ยที่เราพูดถึงในคลิปเนี้ย 50% จำไว้นะครับ 50% ที่มันจะมีผล มันมีผลเหมือนกันแทบทุกคนน่ะคือพูดบางอย่างเนี่ยแทบจะเหมือนกันคือแบบว่าใช่หมดเลยอ่ะเข้าใจป่ะครับ มันตอนผมพูดราศีพิจิกอ่ะว่าเกิดมามักจะกำพร้าเป็นไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อกับแม่มันก็มีคนอยู่ด้วย แต่คือผมเคยเห็นพี่คนหนึ่งอ่ะก็ยังอยู่ด้วยกันแต่บ้านแตกอยู่ด้วยกันไม่ได้หมายความว่าอยู่ด้วยกันแต่มองหน้ากันไม่ติดนะครับทำนองนั้นน่ะนั่นแหละก็เหมือนกับไม่มีมีเหมือนไม่มีบางคนเนี่ยคือพ่อแม่ตายจากจริงๆเลยคือแบบทายไปเนี่ยแบบ 90% หรือ 99% เลยอ่ะคนพิจิกบอกว่าจริงหมดเลยครับเห็นไหมทุกอย่างมันคือพื้นชะตาที่เราอ่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาเนี่ยคือผมให้50นี่ถึงว่ายังน้อยนะครับแต่ผมไม่อยากจะอวดอุตริว่ามันจะต้องมากกว่านั้นเพราะมันเป็นการคาดหวังนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าลองดีในวิชาเกินไปมันไม่โอเคผมเป็นคนทำอะไรจะต้องเซฟตัวเองก่อนหมายความว่าเอา50ไปก็พอนะครับอย่างน้อยมันแม่นแน่นอนอ่ะ 50% แต่ไม่ได้หมายถึงไม่แม่นนะ50เนี่ยมา50นี่หมายถึงแม่น 50% แล้วแต่ต้องไปดูดาวด้วยนะว่าดาวไปอยู่ที่ไหนได้ตำแหน่งอะไรได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ลบล้างไหมหรือจะได้วรโคตรวางหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันต้องดูอะไรหลายอย่างแล้วก็ติดพิษ ต่างๆหรือเปล่าคุดพิษคุดนาค คุด อะไรนะคุด ไม่ใช่ขอโทษครับ ติดพิษครุฑติดพิษนาคติดพิษสุนัขหรือเปล่ามี3พิษนะครับในตรียังจักก็ต้องไปดูอีกมันมีหลายอย่างองค์ประกอบเนาะแต่เอาเป็นว่าดูนวางจักเนี่ยดูนวางจักก็ตัวเปลี่ยนอีกดังนั้นเนี่ยอันนี้คือ50เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะโอเคแล้ว นะครับก็คือหมายถึงว่ามันแม่นแหละแต่มันอาจจะ ไม่ใช่ทุกคนนะครับแล้วก็ต้องไปดูอย่างอื่นกำหนดเพิ่มเติมอ่ะทีนี้พอมีบุตรมีง่ายแต่ว่าหลายคนเนี่ยมักจะบอกว่ามีบุตรกันยากเนาะไม่ได้หมายถึงว่าคือสมัยนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกันสมัยก่อนมีบุตรง่ายง่ายมากแต่สมัยเนี้ย ญาติผมเนี่ยเป็นคนที่ผดุงครรภ์เนาะหมายถึงเป็นตอนนี้เป็นหมอแล้วตอนแรกเป็นฝ่ายผดุงครรภ์เขาบอกว่าสมัยเนี้ยแม่จะคลอดลูกอ่ะต้องคือหายใจไม่ออกต้องให้เครื่องหายใจช่วยในตอนคลอดหรือแบบ เขาว่าแบบอะไรก็ไม่รู้อะบางที ลูกออกมาก็แพ้ง่ายเด็กสมัยนี้แพ้ง่ายครับเป็นโรคภูมิแพ้กันหมดเลยเพราะว่าอากาศมันไม่บริสุทธิ์เหมือนสมัยตอนที่เราเกิดมาไงครับดังนั้นเนี่ยเด็กสมัยนี้จะหอบจะเหนื่อยง่ายจะมีโรคทางเดินหายใจบ่อยเยอะนะครับอย่างโควิดมาก็เป็นโรคทางเดินหายใจเหมือนกันเห็นไหมครับใครที่เกิดในช่วงโควิดเนี่ยเด็กๆเนี่ยอันนี้ต้องระวังมากนะครับเพราะว่ามันมีภูมิที่อาจจะเป็นผลร้ายอ่ะอยู่ในตัวในทุกๆคนที่เกิดในช่วงเวลาของ ช่วงเวลานั้นๆนะครับ ช่วงที่เราเกิดมาถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดมาตอนโควิดอย่างเงี้ยมันมีแบบเชื้อโรคระบาดนะและเป็นเกี่ยวข้องกับปอดก็คือการหายใจดังนั้นเนี่ยแม่ก็อาจจะติดให้กับลูกก็ได้นะครับอาจจะหมายถึงส่งทอดทางพันธุกรรมเนี่ยให้กับลูกก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าแม่เป็นอะไรบางอย่างใช่ไหมครับมันมีปฏิกิริยา อะไรบางอย่างในร่างกายตอนที่ตั้งครรภ์พอดีอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะเกิดส่งผลให้กับบุตรได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องไปดูองค์ประกอบรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับแต่ในดวงมันจะบอกได้อยู่นะครับแต่ต้องถามนะเพราะว่าก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องแล้วก็ไม่ได้ไปเผือกเรื่องชาวบ้าน ถ้าเขาไม่ถามบางทีก็ไม่ได้ ก็เห็นก็ไม่ตอบก็มีนะเพราะว่าเขาไม่ได้ถามไงเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าไป ซอกแซกเรื่องของ อะไรมากแต่ยกเว้นก็บอกว่าโอเคยังไม่หมดเวลานะเวลาดูดวงส่วนตัวยังไม่หมดเวลานะเสียเวลามาดูแล้วเอาเสียตังค์มาดูแล้วอ่ะมันก็งั้นเดี๋ยวแนะนำเพิ่มเติมไหมอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกโอเคเราก็จะแนะนำแต่บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรพอแล้วเพราะว่าอยากรู้แค่นั้นก็จบอย่างเงี้ยครับแล้วแต่อันนี้เราก็จะแนะนำเพิ่มเติมได้อย่างเงี้ยครับ อ่ะ คนราศีกันมักจะเป็นคนที่มีความสุขง่ายมีความบันเทิงเริงใจแต่คนราศีกันมักจะเป็นคนอมทุกข์หมายถึงเป็นคนที่แบบคิดลึกๆในใจเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีความสุขแบบนั้นคือภายนอกแสดงออกมามีความสุขครับแต่ภายในเนี่ยไม่ใช่เลยคือหมายถึงจิตใจของคุณเนี่ยเป็นคนที่เศร้าหมองง่ายเป็นคนที่แบบกลัวติดขัดอะไรบางอย่างไม่ได้จะแสดงออกมาด้วยความ สดใสร่าเริงอย่างที่เห็น มันเป็นแค่บางมูดบางอารมณ์แต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะดาวเสาร์เป็นพิทุบาทของคนราศีกันในพื้นดวงเกิดเลยเพราะว่าดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะครับก็หมายถึงว่าการจะลงทุนอะไรเองเนี่ยก็ต้องพยายามแบบ ประหยัดมัธยัสถ์คือหมายถึง เขาเรียกว่า ทำให้คุ้มค่าจะไม่ปล่อยผ่านเนาะเพราะว่าแล้วก็ทำให้คนราศีกันมักจะเป็น perfectionist ด้วยเวลาเจออะไรสิ่งแรกเนี่ยจะต้องคิดทบทวนเยอะแยะไปหมดในหัวเนี่ยครับคือประมวลผลกว่าจะได้เลยเป็นคนลังเลเลยเป็นคนลวนเลเป็นคนที่เลือกอะไรได้ช้าได้ยากได้นานไม่ใช่ว่าจะเลือกได้ง่ายสิ่งอะไรที่มาใหม่ๆไม่รู้จักนี่โอ้โหทำความรู้จักแบบ นานมากอะกว่าจะตอบตกลงได้ก็เลยเป็นคนที่ดูเหมือนจะเล่นตัวช้าหยิ่งไปซะหน่อยแต่ตามจริงไม่ใช่นะครับต่อไปสุด รองสุดท้ายก็คือภพมรณะมรณะคือโรคภัยไข้เจ็บหมายถึงคนราศีกันและลัคนากันมักจะป่วยง่ายนะครับป่วยง่าย ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพดีๆวิธีการแก้เจ้าเรือนมรณะเป็นอังคารคือการออกกำลังกายนะครับแต่ราศีกันอาจจะเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายเพราะว่าดาว อังคารเป็นกาลกินีของดาวพุธนะครับหมายความว่าคนราศีกันและลัคนากันชอบใช้หัวสมองบริหารสมองความคิดแต่คือคิดเยอะคิดมาก แล้วก็ใช้ความคิดในการใช้ชีวิตมากกว่าที่จะเคลื่อนไหวเป็นคนที่นั่งติดที่นั่งออฟฟิศอย่างเงี้ยครับชอบทำออฟฟิศกันอย่างเงี้ยใช้แต่สมองไม่ค่อยใช้แรงกายไม่ค่อยเดินไม่ค่อยเหินอะไรสักไหนก็จะป่วยง่ายก็มักจะเป็นโรคภูมิแพ้เพราะอยู่ในห้องแอร์ตลอดพอออกไปข้างนอกก็ร้อนเดี๋ยวเข้าห้องแอร์ก็หนาวอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าร้อนๆหนาวๆก็ทำให้เป็นภูมิแพ้ง่าย แล้วก็อากาศหายใจอ่ะมักจะแบบคือเขาบอกว่าถ้าไม่ค่อยได้ล้างแอร์มักจะเป็นภูมิแพ้ง่าย2ก็คือเป็นคนที่คอบ่าไหล่เนาะก็คือออฟฟิศซินโดรมนะครับเพราะว่าใช้หัวสมองนั่งติดโต๊ะนะครับ นั่งลากงอกติดเก้าอี้นะครับไม่ค่อยได้เดินอันเนี้ยก็จะทำให้คนราศีกันลัคนากันเนี่ยมักจะเป็นคอบ่าไหล่ปวดได้ง่ายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังต้องไปนวดต้องไปอะไรหลายคนเนาะ ทีนี้มรณะยังหมายถึงมรดกคนราศีกันมักจะมีมรดกนะครับ มักจะมีมรดกแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับต้องไปดูพื้นดวงอีกทีหนึ่งว่า ดาวสถิตทำลายภพเรือนมรณะไหมถ้าทำลายภพเรือนมรณะได้บางคนเนี่ยแต่ต้องไปฟ้องร้องกันนะครับต้องไปตีกันก่อนนะครับเคยเห็นห้างทอง ที่เขาแบบ เขาได้อะไรพี่น้อง ทำลายกันไหมครับ ผมไม่อยากพูดคำนั้นเดี๋ยวมันเซ็นเซอร์ในทาง YouTube อะเนาะไม่กล้าพูดเนาะเอาเป็นว่าประหักประหารน่ะนะครับประหักประหารกันนะครับทำลายกันเต็มที่คือแบบ เอาให้ตุยกันไปข้างอย่างเงี้ยครับมันก็จะเนี่ยคือความที่แบบว่า ภพมรณะเสียนะครับแต่ถ้าภพมรณะดีอันเนี้ยจะดีจะหมายถึงคุณมีเกณฑ์จะได้มรดกจะได้มีการสืบทอดสืบต่ออะไรต่างๆนานาถือว่าแต่ระวังสืบทอดอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นด้านร้ายคือสุขภาพคือโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าสืบทอดทางพันธุกรรมนะครับเป็นโรคที่สืบทอดทางพันธุกรรมได้ด้วยนะต่อไปสุดท้ายคือโชคลาภครับ15ทีละโชคลาภของคนราศีกันมักจะมาง่ายแต่มักจะเป็นลาภลอยลาภ คือลาภลอยนี่หมายความว่า บางคนบอกว่าหวยเลยเบอร์ใช่ไหมก็ใช่เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรไวก็หมายถึงสิ้นเดือนก็จะได้1ครั้งเงินเดือนอย่างเงี้ยครับคือคนราศีกันมักจะมีงานทำมักจะมีได้เงินนะครับเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไอ้หมายถึงเงินปกตินะแต่มันมีโชคลาภมากกว่านั้นคือลาภปากคนราศีกันมักจะได้ลาภปากเพราะว่า1เดือนจะได้1ครั้งนะครับในทุกๆประมาณ บอกไม่ได้ดาวจันทร์มันโคจรไปเรื่อยเนาะบอกไม่ได้เอาเป็นว่าดาวจันทร์โคจรที่ ราศีกรกฎภพลาภะไปเกษตรอันนี้มีสิทธิ์จะได้ลาภปากนะครับ แล้วก็ได้ของฝากเล็กๆน้อยๆมันเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆถูกหวยเลยเบอร์ก็ถูกเลขท้ายๆครับไม่ใช่เลขใหญ่หรอกไม่ต้องหวังว่าอะไรจะใหญ่ถ้าจะใหญ่ต้องไปดูพื้นดวงว่ามีคู่มิตรใหญ่ไหมแต่ถ้าไม่มีคู่มิตรใหญ่อะก็ได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้ใหญ่อะไรหรอกนะครับเพราะว่าราศีกันได้โชคลาภเป็นดาวจันทร์โคจรไวแปลว่าได้บ่อย แต่ได้เล็กๆน้อยๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ